ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือ มาเล่นบ่อตกปลาบางประแดงนะครับบ่อปลาบึกนะครับตอนนี้มาตกบ่อเล็กแล้วครับ ตอนนี้ปลานิลตายเกลื่อนบ่อเลยครับเหมือนเดิมนะครับ เพราะน้ำเขา น้ำมันแก่ครับน้ำไม่น้ำเขาปิดประตูน้ำครับทางบ่อก็เลยถ่ายน้ำไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ลอง ลงมาตกดูครับเผื่อจะได้คลิปสนุกสนุกครับคลิปปลาเล็กๆนะฮะ ก็ ทำคลิปมาหลายคลิปแล้ว หนักเลยครับลุยแต่ว่าไม่ได้คลิปเลยครับตอนนี้ตัดทิ้งไปมั่งตัดลบหายไปมั่งตัดผิดตัดถูกครับ ครับวันนี้ไม่เป็นไรครับก็มาตกกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ลองชมกันนะครับตก วันนี้จะตั้ง ตกตกคันสี่ห้าตกไกลหน่อยเพราะว่าน้ำมันแห้งนะ น้ำน้อย ก็จะตกแบบปลาร้านแตะจีนนะฮะ ฮะแต่เบ็ดขอเดียวนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับ ครับปลาตัวแรกมาแล้วนะครับ รอมาเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ พอย่างปลา พอแล้วใช่ไหม <laughs> ตัวนี้ประมาณครึ่งโล โอ้โห ตัวนิดเดียว ตะเพียนครับหนึ่งตัวครับ ตะเพียนนะ เหรอ ทอดกรอบกำลังสวยเลย
โอ้โหเอากินเรื่อย
เหรอ
ได้เกือบสิบตัวแล้วเห็นแต่ก่อนตัวนิดเดียวนี้ตัวเบลอแล้วไม่เห็นเลย
เหรอ มาหนึ่งตัวครับ อีตะเพียนอีตะเพียน หนึ่งตัว โอ้กว่าจะกินแต่ละตัว ใช้เวลานานเหลือเกิน มันนิดน้อยหนึ่งตัวครับ จับมันหมดแล้วมั้ง <laughs> โอ้ย มาแล้วครับอุ้ยตะเพียน <laughs> โอ้ยตกอยู่บนฝั่งนี้เอง เดี๋ยวเดี๋ยวจับปล่อยก่อน จับปล่อยก่อน อืมตายซะก่อน นี่ครับตะเพียนนะอุ้ยตกอีกโอ้ไม่ตกน้ำด้วย จะโชว์ซะหน่อย มาอีกตัวแล้วครับ สวยสวยครับตัวนี้ หกเจ็ดขีดครับตัวนี้ นี่นะครับ ไซส์สวยๆนะครับ แต่เป็นแผลครับ มานินอีกแล้วครับ อีกหนึ่งตัวครับ ไซส์สวยๆนี่ครับ ไซส์สวยๆครับอีกหนึ่งตัวนะครับ แหมจับไม่ค่อยถนัดนะฮะ อ่านี่ครับนี่ครับอึ๊บโอ้ย <laughs> หลุดไปแล้ว ตก ค้างตะลิ่งอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห ไปก็ยังไปเบาต้องจับจังหวะให้ได้ อืมอ๋อ เจ้าตัวนี้เอง ตัวมันเล็กนะฮะแหมตอดนานเหลือเกินวัดไม่ติดตั้งหลายที อืมอยู่สักที ปลาอะไรปลาดุกเหรอ ปลานิลครับปลานิล ไซส์สวยครับ อืม ไม่ยอมเข้าสวิงสวิงสั้นไปนิดนึง ดูมันสิอึ๊บขึ้นแล้ว อึ๊บ ตัวกำลังงามเลยฮะ โอ้โหปลดยากด้วยดิเข้ามุมปากเลย เอาเกี่ยวสวิงอีกโอ้ แล้ว ครับตัวนี้สวยงามเลยครับตัวนี้ แต่ไม่เอากลับนะครับวันนี้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ <laughs> ความพยายามครับช่วงช่วงเช้าปลาไม่เข้าเลยครับมากินช่วงเย็นๆนี่เองครับก่อนจะกลับบ้านนี่นะ โอ้รอซะเย็นเลย ก็เพราะว่า ครับปลาหมายธรรมชาติก็ไม่มีนะครับตอนนี้ ก็ต้อง วันนี้มาเข้าบ่อนะบ่อนี้ก็ปลาบ่อใหญ่นี่โอ้โหเสียดายปลามากเลย ตายเกลื่อนเลยครับ ตายมาเป็นเดือนแล้วฮะอันนี้บ่อเล็กก็ตายนะฮะแต่แต่แต่หยุดแล้วแต่น้ำแห้งตั้งทุ่นเหลือประมาณ จาก จากหางทุ่นไปถึงตัวเบ็ดนี่ก็ประมาณศอกเดียวครับ ประมาณ ประมาณสี่ห้าสิบเซนแค่นั้นเองฮะ ปลาไม่เข้ามาเข้าช่วงเย็นนี่ปลานี้ก็ยังกินอยู่นะครับแต่พอดีมันเย็นแล้วก็กลับดีกว่า ก็เพราะวันนี้ไม่ได้เอาปลากลับบ้านนะครับ เพราะปลาที่บ้านก็ยัง ยังมีอยู่ <laughs> ยังกินไม่หมดเลย ก็เลยไม่ได้เอากลับนะฮะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนใหม่นะครับ ถ้าใครดูคลิปนะฮะ เพื่อนใหม่ที่ เข้ามา ติดตามผมนะฮะ แล้วคอมเมนต์มาว่าบวกหนึ่ง อะไรครับ มาชมบ้านผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยในทำนอง แลกซับนะฮะ อย่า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 เม้นมาอย่างนี้ฮะ คือเม้นตามปกติมาเลยนะครับ เพราะว่าถึงเม้นมานะฮะ เพราะเดี๋ยวเขาทาง YouTube เขาตรวจเจอเขาก็ตัดทิ้งหมดนะฮะมันเสียเวลานะฮะ นะครับผม วันนี้ก็ได้พา ไม่มากครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับ หลังจากหลายคลิปเลยนี่ไปตกกุ้งมาคลิปก็ไม่สวย นะฮะ ก็เลยไม่ลงแล้วก็ ไปตก ปลาสลิดนะฮะกับปลาหมอนะฮะก็ได้มาลบผิดครับ จะลบของเก่าดันไปลบ <laughs> คลิปที่เพิ่งเพิ่งไปถ่ายมาก็เลยจบเลยครับ ไม่มีคลิป ก็ต้องเว้นหลายวันเลยฮะเนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะคืออายุมากแล้วบางครั้งเนี่ย จำผิดจำพลาดนะฮะกดผิดกดถูก ครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปตกปลาอะไรนะครับผมสวัสดีครับ